มีอีกจ้า อุ้ยดอกหน่อยเพิ่งก็มีพี่น้องเอ้ยกำลังออก เบิ่งบ่คักบ่เห็นแน่นี่พี่น้อง เพิ่งขาลายอีกจ้ะ อุ้ย มีแต่ขาอวบๆขาวอีกแล้วใกล้ๆกัน ปาดไข่ ไข่ใหญ่คักใหญ่แน่แท้มีอีกไข่หนึ่ง จุ่มหนึ่งจ้ะ ผลงานเฮามื้อนี้พี่น้อง สิเป็นตาได้แกงอยู่บ่จ้ะ <laughs> ไปเดินซ้อมอยู่หน่อยอีกเนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองมิวหน่อยอีสานบ้านนามื้อนี้มิวหน่อยก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าพิกัดเก่า ป่าน้องจองหองไห้ตำบลไหคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีมื้อนี้มาพบกันในวันที่ สิบเจ็ดสิงหาคมหกห้า สิมานบ่เนาะไปลุ้นซอยมิวหน่อยจ้ะ เห็ดละโงก สามดอกแรกแหกมัน ละโงกเหลืองจ้ะ
ก็ไงหนวดแล้วมาอยู่บ่เราว่าสิมาอยู่
สิบ่มาบ่ สามจูมพี่น้องงามๆเลยเนาะ อีกไข่หนึ่งจ้ะละโงกเหลือง ผึ่งไข่จ้ะ ผึ่งไข่จ้ะ ผึ่งไข่อีกดอกหนึ่ง ผึ่งขาวอีกจ้ะ เฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้องคืองามแท้พี่ เต็มเลย คือเฮ็ดหนวดนี่เนาะ มิวหน่อยพอที่เด็ดของเฮาเลยพี่น้องเฮ็ดเผิงเขาดงจ้า อุ้ย ดอกเป็นตาฮักแฮงพี่น้องกำลังออกจ้าเบิ่งเบิ่ง แกงหวานจ้านี่ มีอีกจ้า อุ้ยดอกหน่อยเพิ่งก็มีพี่น้องเอ้ยกำลังออก เบิ่งบ่คักบ่เห็นแน่นี่พี่น้อง ได้เปิดเห็นแล้วก็เอาเลยล่ะเนาะ พี่น้อง ที่ละจ้าพุ่น มีอีกพี่น้อง ดอกงามๆเลย กำลังออกกำลังออก มีสองดอกพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง บ่คิดว่าสิพอเนาะ เอาเห็ดเผิงไข่จ้ะ ดอกงามๆเลย อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่เห็ดเผิงขาวโมนี่งามบ่พี่น้อง แม่น พี่น้องดอก เห็ดเผิงขาเตี้ยจ้ะ ดอกหนึ่ง ผลงานเฮามื้อนี้พี่น้อง สิเป็นตาได้แกงอยู่บ่จ้ะ <laughs> ไปลุ้นซอยมิวหน่อยอีกเนาะ ละโงกเหลืองจุ่มหนึ่งพี่น้อง ละโงกบ้านพี่น้อง ไปเฮ็ดเสือ อึ๊บ ไปดอกหนึ่ง เป็นขาลายจ้ะ ดอกงาม เอาเห็ดแดง ดอกนี้งามเลย อีกดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดผึ้งขาลาย บรรยากาศป่าลมแห้งขนาด ทรงคือฝนสิตกนี่ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนอยู่เนาะ อ้าวมื้อนี้สิเป็นจั่งใดก็ไปลุ้นซอยกันล่ะจ้ะ สิหมานหน่อยหมานหลายปานใด ไปหาเห็ดกันเนาะ เห็ดละโงก ไข่หนึ่ง ละโงกเหลือง ตัวนี้เป็น เห็ดผึ้งขาลายสองดอก เห็ดผึ้งขาลายอีกจ้ะ เพิ่งเขาแข็ง อ๋อเถาอีกดอกหนึ่ง เห็นไหมมีอะไร เพิ่งขาลายโอ้ขาเพิ่นอยากหมูเนาะตัดขาออก เพิ่งขาลายอีกดอกหนึ่ง เพิ่งขาลายอีก เห็ดเพิ่ง เขาแค้นอีกจ้า เห็ดผึ้งไข่จ้ะ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งไข่ผึ้งเขาแค้นอีก เนาะหัวหลุดสองดอกนี่งาม อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่อีกดอก เขาแค้นดอกน้อยเพิ่น ดอกหนึ่งจ้ะ เขาแค้นอีกคือเก่าดอกงามๆเลย เพิ่งเขาแค้นนี่ เพิ่นสิออกเป็นหมู่เด้อจ้ะ ออกยายๆกันไปเรื่อยๆเพิ่งไข่อีกจ้ะ
ขอมือหนึ่ง
อีกดอกหนึ่ง
ก็เลยย่างอิบอิบอิบก็เลยย่างมาแถวนี้เลย
พี่น้องย่างไปย่างมา มาพอเห็ดละโงกขาวจ้ะ จุ่มหนึ่งบ่ ผีไข่หนึ่ง ไข่บักใหญ่เลย เป็นไงไข่เห็ดละโงกขาว งามๆเลย ขาวอีกแล้ว ใกล้ๆกัน ปาดไข่ ไข่ใหญ่คักใหญ่แน่แท้ ว่าแต่สิบ่พอแล้วพี่น้อง มีอีกไข่หนึ่ง นี่อีกสองไข่งามๆเลย ใกล้ๆกันมา คือบ่ออก จัก สาวดอกสามสิบดอกคือเขาเจ้าพอแน่เนาะ เห็ดละโงกของเราขอวางหัน อีกไข่หนึ่งพี่น้อง เกือบเหยียบ ไต่ใบไม้ จุ่มหนึ่งจ้ะ สิมานมานบัดสิเมื่อพี่น้อง จุ่มงามๆเลย เห็ดผึ้งตองสองดอก งามๆ ผึ้งขาลายอุ้ย คืองามแต่ เห็นดอกเดียว ผึ้งขาลายอีกจ้ะ อุ้ย มีแต่ขาอวบๆ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ผึ้งขาลายอีก ตัวนี้บานนะ ผึ้งขาลายดอกงามๆอีก นี่อีกดอก ดอกนี้ยังฟอร์มกำลังงามเลย ขาลายอีกจ้า อีกสองดอก นี่ดอกนี่ ยังถือว่ายังแกงได้อยู่เนาะ แข็ง ตอนนี้ก็สีเที่ยงแล้วมิวน้อยก็สิพากลับบ้านเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง สรุปเฮ็ดเฮาจ้ะ มาสรุปผลงานมื้อนี้เฮาเนาะ นี่พี่น้องเฮ็ดของเฮา ก็ได้เครื่องตาก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ ก็มี มื้อนี้ฟุก พอเฮ็ดเผิงขาวดงแล้วก็พอเฮ็ดละโงกขาวแหน่เฮ็ดละโงกเหลืองแหน่ แล้วก็เฮ็ดเผิงไข่เฮ็ดเผิงขาลายจึงได้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยน้ำแน่เด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้มิวหน่อยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้จ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ